Demand Supply เนี่ยนะครับทำไมผมใช้ เพราะ สี่ เหตุผล หนึ่ง ครับ มันเป็นเทคนิคที่เอาไว้ดูว่าตลาดจะไปทางไหน มีแท่งส่งแท่งรับครบเลย มีบอกเลยเนี่ย โอ้ตลาดลงแบบนี้นะ โอเค โฟกัส sell บอกหมดเลย รู้ว่ารายใหญ่เข้าจุดไหนครับ เราจะได้ follow ต้องบอกว่ารายย่อยอย่างเราครับ ต่อให้คุณมีทุนเป็น สิบ ล้าน คุณก็ไม่สามารถขยับกราฟได้ครับ รายใหญ่เขาเทรดทีนึงเป็นโหหลักร้อยหลักพันล้านนะครับ กว่าจะขยับกราฟได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเรารู้ว่ารายใหญ่เข้าจุดไหน เราจะได้ follow ตามเขา อย่าสวนเทรนด์รายใหญ่ เพราะรายใหญ่เขามีเงินมหาศาลพอที่จะขยับกราฟได้ เราไอเราออก ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งหลอดสองหลอดสิบหลอดร้อยหลอดขยับกราฟไม่ได้นะลองมาแล้วนะครับเนาะกราฟไม่ไม่กระดิกเลยนะครับ <laughs> นะแล้วคุณก็ได้เข้าตามรายใหญ่ไงรายใหญ่เขาจะเข้าราคาดีเสมอนะครับแล้วก็win rate สูงด้วย demand supply เพราะมันล้อไปกับรายใหญ่ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้ โอเคไหมครับ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเรียนเทคนิคนะครับแคปหน้าจอแล้วไปเรียนได้นะครับนี่แคปตรงนี้ได้เลยนะครับคลังความรู้เทรดเดอร์นะครับผมมีเทคนิคดีกว่า ยี่สิบห้า บทเรียนนะครับให้คุณได้ไปเรียนกันนะ โอเคไหมในคลังความรู้เทรดเดอร์นะครับ ยี่สิบห้า บทเรียนเลยนะครับ ไปเรียนกันได้เลยนะ โอเคไหมอยากเรียนเทคนิคอ่ะหรืออยากเข้าเทคเรียนแบบ Advanced ฟรีๆ คุณเข้าห้อง วี ไอ พี ได้ครับนะเปิดพอร์ต เอ็กซ์ เอ็ม ทักแอดมินมานะ เปิดพอร์ต เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ คุณเติมร้อยเหรียญได้เข้าห้อง วี ไอ พี มาเทรดด้วยกันเนาะเติมครบ สองร้อย เหรียญครับ คุณได้คอร์สเรียนติวเข้ม สอง วันปั้นเทรดเดอร์มูลค่า สองหมื่น บาทไปฟรีๆ หนึ่งคอร์ส คุณทยอยเติมเรื่อยๆอ่ะงบไม่เยอะเติมเดือนละร้อยเหรียญ ครบ ห้าร้อย เหรียญคุณได้คอร์สเรียนพฤติกรรมทอง สามหมื่น บาทไปเรียนเทรดทอง เติมเรื่อยๆครบ พัน เหรียญได้สัมมนา Forex สิบเอ็กซ์ นะครับ โคตรดี มูลค่า ห้าหมื่น บาทเอาไปเรียน เสียอะไรไหม ทั้งหมดนี้เสียอะไรไหม ไม่ ไม่เสียอะไร เงินที่คุณเติมคุณก็เอาไปเทรด แต่ระหว่างเทรดผมก็มีแนวทางการเทรดให้ เทรดด้วยกัน มีคอร์สเรียนให้คุณเติมความรู้ คือผมไม่ได้มาสอนคุณได้ตลอดไง บางทีคุณว่างคุณจะนอนแล้วคุณก็เปิดคอร์สเรียนในนี้ที่แบบเป็นคอร์สเข้มข้นเนี่ยมาเรียนได้เนี่ยสามคอร์สนี้ ถูกไหม มีแต่ได้กับได้ ใครยังไม่เปิดพอร์ตก็ทักแอดมินได้ และมีโบนัสให้อีกด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าร้อย เหรียญ ใครใช้ครบ ห้าร้อย เหรียญแล้วได้โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก หมื่น เหรียญ ไอ้นี่คือใครที่อยากเรียนเทคนิคมีให้ในนี้เลยป้าป้าป้าใครอยากปั้นพอร์ตโต สิบ เท่า อันนี้ผมมีตัวอย่างพอร์ตที่ผมปั้นจริงให้ด้วยนะ Forex สิบเอ็กซ์ เนี่ย มีตัวอย่างพอร์ตที่ผมปั้นจริงๆให้ ใครอยากรู้ว่าผมปั้นพอร์ต มันปั้นได้จริงเหรอ ผมทำให้ดูแล้วในคอร์สเรียนนี้ คือผมลงทุนเปิดพอร์ตใหม่ แล้วใช้เวลาปั้น หนึ่ง เดือนน่ะแล้วให้ดูผลลัพธ์ว่า หนึ่ง เดือนที่ผมเปิดพอร์ตอะโตขนาดไหน ให้เห็นไงว่าเอ้ยผลลัพธ์จริงๆเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่ามันปั้นได้จริงไหม เจอในสัมมนานี้เปิดพอร์ตครบพันเหรียญเรียนได้ โอเคไหม